ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง New World Finance ช่องที่จะพาทุกคนเข้าสู่โลกการเงินในยุคใหม่กันครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง cryptocurrency ที่เป็นพ่อของทุกสถาบันนั่นก็คือ Bitcoin นั่นเอง ผมจะมาเล่าให้ฟังว่า Bitcoin มันคืออะไร ทำไม Bitcoin มันถึงจะอยู่อย่างมั่นคงไปในระยะยาว แล้วก็เหตุผลที่ราคาของ Bitcoin เนี่ยจะขึ้น ปิดท้ายด้วย price target หรือราคาเป้าหมายที่ผมคิดว่ามันเป็นไปได้ โอเค งั้นถ้าพร้อมแล้วงั้นไปดูกันเลยครับ ก่อนที่เราจะไปถึงราคาเนี่ย เราก็ต้องมาทำความรู้จักเจ้าตัว Bitcoin กันก่อน ซึ่งถ้าเพื่อนๆได้ไปอ่าน white paper ของ Satoshi เนี่ย เขาก็จะเขียนว่า Bitcoin เนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อเป็นเงิน เป็นเงินที่ไร้ศูนย์กลาง ไร้การควบคุม ซึ่งหนึ่งในคุณลักษณะของเงินเนี่ยก็คือการเป็น store of value นั่นเองซึ่งในมุมมองของผมเนี่ย Bitcoin ตอนนี้มันเป็นเหมือนกับ digital gold ที่คอยกักเก็บมูลค่า เหมือนกับทองนั่นเองครับ การที่เราจะลงทุนอะไรเนี่ยเราก็ต้องรู้ใช่ไหมว่าสินทรัพย์ตัวนั้นอ่ะมันจะคงอยู่ต่อไปในอนาคต ซึ่งความมั่นคงของ Bitcoin เนี่ยผมขอแบ่งเป็น 2 ขาแล้วกัน ขาแรกก็คือการที่ Bitcoin เนี่ยมันไม่มีเจ้าของมันไม่มีหัวหอกในการนำทัพ ก็คือเราไม่รู้ตัวตนของซาโตชิ นากาโมโตะใช่ไหมว่าเขาคือใคร เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยไม่มีใครให้ผู้มีอำนาจหรือคนที่สูญเสียประโยชน์จาก Bitcoin เนี่ยโจมตี เราจะเห็นได้จากเคสอย่างบริษัทใหญ่ๆ อย่างเช่นแจ็คหมาใช่ไหมที่โดนรัฐบาลเรียกไปปรับทัศนคติ ซึ่งแจ็คหมาเขาก็เป็นหัวหอกของบริษัท ถ้าเขาเกิดคิดเปลี่ยนแผนเปลี่ยนอะไรขึ้นมาเนี่ยทั้งบริษัทก็จะต้องเปลี่ยนไปตามนั่นเอง แต่ Bitcoin มันไม่มี ในส่วนที่2เนี่ยจะเป็นในเรื่องของ network ของตัว Bitcoin เอง ซึ่งไอตัวที่ใช้วัดว่า blockchain ไหนมันมั่นคงเนี่ยให้เราดูที่จำนวน node แล้ว node พวกนั้นน่ะต้องไม่กระจุกตัวอยู่ที่ใดที่หนึ่งด้วยถ้าเราไปดูของ Bitcoin เนี่ยจำนวน node ก็แทบจะมากที่สุดแล้วมี node อยู่ประมาณ 14,000 node แล้ว node พวกนั้นก็ยังกระจายตัวอยู่ทั่วโลกด้วยสั้นๆนะครับ node ก็คือเหมือนกับเป็นคอมพิวเตอร์ที่ run เจ้าตัว blockchain อยู่นั่นแหละ ถ้า node โดนปิดหมดเนี่ย blockchain ก็ไม่สามารถ run ต่อไปได้ แต่ข้อดีของความ decentralized เนี่ยคือถ้า node ตัวใดตัวหนึ่งมันไม่สามารถทำงานได้มันดับไปเนี่ย network ก็จะยังคง run ได้อยู่ แล้ว Bitcoin เนี่ยก็ยังใช้ระบบความปลอดภัยที่เรียกว่า SHA 256 ด้วย เป็นระบบที่ใช้ใส่รหัส เอาง่ายๆก็คือมันป้องกันคนมาแฮ็ก network ของ Bitcoin นั่นเอง ซึ่ง Bitcoin เนี่ยใช้มาตรฐานเดียวกับแบงก์หรือแม้กระทั่งทางการทหารเลย ก็เขาก็ใช้ระบบนี้กัน ก็เรียกได้ว่าถ้า Bitcoin จะโดนแฮ็กเนี่ยหลายๆอย่างที่ความปลอดภัยต่ำกว่า ก็จะโดนแฮ็กไปก่อนแล้วนั่นเอง โอเค พอเรารู้แล้วว่า Bitcoin เนี่ยมันมั่นคงจริงๆ เอ้า แล้วอะไรที่จะทำให้ราคามันขึ้นในระยะยาวผมก็มองว่าถ้าเรามองย้อนกลับไปในอดีตของ Bitcoin นะครับ Bitcoin เนี่ยเป็นแค่เงินเป็นแค่ currency ที่ใช้กันเฉพาะกลุ่ม อย่างเช่นมีคนเอา 10,000 Bitcoin เนี่ยไปซื้อพิซซ่ามาได้ 2 ถาด หรือแม้กระทั่งจะใช้ Bitcoin ไปใช้เป็น currency ของพวก Dark Web ต่างๆ จน Bitcoin กลายเป็นสินทรัพย์เก็งกำไรระยะสั้น ซึ่งเราจะเห็นได้จากหลายๆ cycle ที่ผ่านมา จนตอนนี้เนี่ยมันเริ่มกลายมาเป็นสินทรัพย์ในการลงทุนระยะยาว เราจะเห็นได้จากบริษัทอย่าง Tesla Square หรือ MicroStrategy ที่เขาเริ่มซื้อ Bitcoin เก็บไว้เป็น Reserve ของบริษัท หรือแม้แต่ประเทศอย่างเอลซัลวาดอร์เองก็ซื้อ Bitcoin เก็บไว้เช่นกัน แล้วผมคิดว่าด้วยเทรนด์ที่มันมาอย่างนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะได้เริ่มเห็นบริษัทหลาย ๆ บริษัทก็จะเริ่มซื้อ Bitcoin เหมือนกัน หรือแม้แต่ประเทศเองที่เริ่มประกาศซื้อ Bitcoin เป็น Reserve ของตัวเองเนี่ย ผมว่าเร็วๆนี้เดี๋ยวจะได้เห็นกันแน่นอน เพราะฉะนั้นตัว narrative ของ Bitcoin เนี่ยจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วก็วิวัฒนาการขึ้นเรื่อยๆ ครับ โอเค สรุปได้ว่า Bitcoin เนี่ยมีพื้นฐานที่มั่นคงมากๆ แล้วก็มีโอกาสมากๆเลยที่ในระยะยาวแล้วเนี่ยราคามันจะขึ้นไปเรื่อยๆ จาก narrative ของ Bitcoin ที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ นั่นเอง โอเค แล้วเล่ามาขนาดนี้แล้วมาถึงส่วนที่เป็นเนื้อของคลิปนี้กันดีกว่า นั่นก็คือเป้าหมายราคาที่ผมคิดว่าเป็นไปได้ อย่างที่ผมบอกไปเนี่ย Bitcoin มันเปรียบเสมือนกับ digital gold ใช่ไหมคือมันทำหน้าที่เป็น store of value ที่ดีมากๆ ดีกว่าทองอีกด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่า Market Cap ของ Bitcoin เนี่ยจะขึ้นไปเทียบเท่าหรือสูงกว่าทองได้อย่างแน่นอน ซึ่งก็ขอไม่บอกนะครับว่ามันจะไปถึงตอนไหน แต่ผมเชื่อว่ามันไปถึงได้แน่นอนอ่ะถ้าเราไปดู Market Cap ของทองตอนนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 11 ล้านล้านดอลลาร์ แล้วก็เทียบกับ Market Cap ของ Bitcoin เนี่ยก็จะอยู่ที่ 1.2 ล้านล้านดอลลาร์เท่านั้น เรียกได้ว่ามี upside potential อีกประมาณ 10x เลย ก็นี่แหละครับเป้าหมายราคา Bitcoin ของผม ก็ถ้าเพื่อนๆมีความเห็นยังไงเนี่ยว่า Bitcoin มันจะขึ้นไปถึงเท่าไหร่ หรือว่าใครที่อยากจะแจกกาวให้ทุกๆคนซูดกันเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ อยากฟังความเห็นเหมือนกันว่าเพื่อนๆมองว่า Bitcoin เนี่ยมันจะขึ้นไปถึงเท่าไหร่ หรือว่าเพื่อนๆมีเป้าหมายราคาของ Bitcoin เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ โอเค สุดท้ายก็ขอ disclaim ไว้ก่อนนะครับว่านี่ไม่ใช่ financial advisor หรือไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนใดๆ ก็อยากให้เพื่อนๆใช้ข้อมูลที่ผมบอกไปเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นในการเข้าไปศึกษา Bitcoin กันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ New World Finance ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ